ทดสอบการใช้โปรแกรม LabVIEW Control PCON-CA นะครับ ซึ่งเป็นตัว Driver ของ ROBO Cylinder ตัวนี้ เราจะใช้ LabVIEW นะครับ เป็นตัว Control ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากครับ เขียนโปรแกรม LabVIEW ตาม Datasheet เลย ก็แบ่งออกเป็นฟังก์ชัน แบ่งออกเป็น state แต่ละ state นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆพอเรา run โปรแกรมขึ้นมานี่ก็ให้ทำการเชื่อมต่อกับตัว PCON ตัวนี้นะครับ โดยส่งคำสั่งผ่าน Modbus Protocol นะครับ อันดับแรกก็ต้องสั่งให้ตัว servo มัน on ก่อนนะครับ หลังจาก servo on เนี่ยไฟตัวนี้จะติดนะ นี้เราก็จะสั่งมาที่ปุ่ม Home นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อเรื่องการสั่งให้มันไปตาม position ต่างๆนะครับ นี่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน